ฝนตกงามงามมื้อนี้พี่น้อง ฝนตกงามครับพี่น้อง ลมก็บ่แฮง ฟ้าก็บ่แฮงปานใดครับพี่น้อง เมื่อคืนนี่ฝนตกแฮงพี่น้อง หลังจากอากาศร้อน ฝนบ่ตกมาเดือนกว่าเนาะครับเนาะ ตั้งแต่มีนาเมษานี่ก็ตกมาปานนั้น แต่เมื่อคืนนี่ฝนตกแฮงพี่น้อง ตกแฮง ตกหลายชั่วโมงอยู่ สภาพอากาศก็เย็นสบายดี พาพี่น้องมาเบิ่งน้ำในเนาะครับเนาะ เมื่อคืนนี่ฝนตกแฮง มันสิจั่งใด มาเบิ่งหนองสาพี่น้อง หนองสาก็น้ำก็ขึ้นหลายเติบอยู่พี่น้อง โอ้ย ปลารอดตายแล้วพี่น้อง ปลาซิวพี่น้อง ปลาซิว <coughs> ปลาซิว ปลาซิว มันมาหากินโป่งกินมันเนาะครับเนาะ ปลาซิวพี่น้อง ปลาซิว ปลาซิวแม่ไข่ มันออกแม่แพร่ลูก อากาศเย็นสบายแล้วพี่น้อง คือสิบ่มีปัญหากับอันอากาศร้อนปานใดแถวนี้ ก็สิผ่อนคลายลงไปได้หลายเติบ ไปเบิ่ง <coughs> หนองไต้เบิ่ง นั่นหนองไต้ก็มีน้ำพี่น้อง หลังจากมันแห้งมาหลายเดือนแล้ว ก็เริ่มมีน้ำเนาะพี่น้องเนาะ พอให้เป็ดให้ไก่ได้ลงกิน ต้นกล้วยนี่ก็ตายหมดพี่น้อง มันแล้งโดนหลาย แล้งยาวโพด แล้วก็อากาศก็ร้อน อุณหภูมิก็ ผมก็บ่เคยเห็นจักเทื่ออุณหภูมิ 42 43 องศา ซากต้นกล้วยพี่น้อง ซากต้นกล้วย ต้นกล้วยงามๆ กอกล้วยงามๆ ตายหมด มันแห้งแล้งหลาย ป่ากล้วยทางโซนนี้ก็ตายหมดพี่น้อง <coughs> มันแห้งมันแล้งหลาย แม่นว่าฝนตกใส่ <coughs> ขึ้นมาจักเล็กจักน้อยก็ยังสิพอสบายใจอยู่พี่น้อง ต้นมะม่วงก็ยังตายพี่น้อง ต้นมะม่วงตายเสร็จเลยพี่น้อง สองต้น โอ้ย มันแล้ง มันแล้งหลายพี่น้อง มันแล้งหลาย <coughs> <coughs> ปีนี้เป็นปีที่แล้งสุดในรอบ 30-40 ปีพี่น้อง แล้ง บ่เคยเห็นว่ามันสิแล้งปานนี้จักเทื่อพี่น้อง ต้นกล้วยปลูกไว้งามๆ เจอแล้งเข้าไป เซหมด แต่ว่าเมื่อคืนนี่ฝนแฮง <coughs> ก็ดีใจ ปูปลานาน้ำก็รอดแล้วล่ะพี่น้อง มันก็น่าสิรอดแล้วล่ะพี่น้อง ปลา หว่างสองสามมื้อหว่างหั้นมันแห้ง มันแล้งหลาย มันน้ำบกน้ำขอนลงไป ปลาหลายตัวก็ตาย มันทนสภาพความร้อนบ่ได้พี่น้อง <coughs> นี่สิพาพี่น้องลงไปเบิ่งทางท่งนา ไปเบิ่งว่ามันน้ำหลายส่ำใด ฝนตกเมื่อคืนนี่ พาพี่น้องเบิ่งทางไฮ่นา เมื่อคืนฝนตกแฮง ก็เป็นความหวังของชาวไฮ่ชาวนาเนาะพี่น้องเนาะ ฝนตกมาก็มีชีวิตชีวา พร้อมที่สิลงไฮ่ลงนา ไถไฮ่ไถนา หว่านข้าว น้ำก็โหงแน่พี่น้อง น้ำโหงพี่น้อง ก็พร้อมที่สิไถนาแล้วพี่น้องบาดนี้ ถึงคราวถึงมื้อมันแล้ว ถึงยามมันแล้วพี่น้อง นี่ไถ อีกบ่เกินอาทิตย์ก็สิไถแล้วพี่น้องบาดนี้ ครับพี่น้องเอฟซี สำหรับพี่น้องที่จากบ้านจากเมืองไปโดนแล้วเนาะครับเนาะ แต่สมัยตะกี้ก็คือสิเฮ็ดไฮ่เฮ็ดนาอยู่ แต่ว่าตอนนี้ก็ไปเฮ็ดงานการต่างประเทศหรือว่าทางใดก็แล้วแต่ <coughs> พ่อใหญ่จ๊อสพามาเบิ่งสภาพ หลังจากฝนตกเนาะครับเนาะ เดือน 6 เดือน 7 เดือน 6 ฝนลงแล้ว เมื่อคืนก็ถือว่าฝนแฮง ชาวไร่ชาวนาก็สิพร้อมที่สิดำเนินการหว่านข้าวเนาะพี่น้อง เห็นสภาพอากาศ สภาพผืนไฮ่ผืนนา คิดถึงอดีต <coughs> คิดถึงความเก่าความหลังที่เฮาเคยเฮ็ดไฮ่เฮ็ดนา ทุกข์ยากลำบากมา ชาวนาเคยลำบากใดก็ลำบากคือเก่าเลยพี่น้อง พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศเช้าๆ หลังจากฝนตกเมื่อคืนนี้ คิดถึงอดีตความหลัง นี่ก็น้ำหลายเติบอยู่ น้ำขึ้นมาหลายเติบอยู่พี่น้อง ครับ สำหรับคลิปนี้พาพี่น้องมาเบิ่งท่งไฮ่ท่งนา ยามเดือน 6 ฝนตกใหม่ เมื่อคืนหลายท่านก็มาไต่กบไต่เขียดเนาะครับเนาะ เป็นวิถีชีวิตของชาวไร่ชาวนาเฮานี่ละ บ้านนอกบ้านนา หาอยากหากินตามวิถีทางชนบทเฮา ซุ่มเย็นพี่น้อง ซุ่มเย็น ซุ่มเย็นดี ชาวไร่ชาวนาก็ได้ฤกษ์ได้ยามแล้วละบาดนี่ ก็คือสิพากันลงไฮ่ลงนา เกือบหมดละพี่น้อง ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากต้อนพี่น้องไว้ส่ำนี้ สวัสดีครับ